เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนนี่ทำงานหนักมาก แบบสายตัวแทบขาดเลย แต่สถานการณ์การเงินกลับวนอยู่ที่เดิม ในขณะที่บางคนดูเหมือนจะทำงานน้อยกว่าด้วยซ้ำแต่กลับสร้างความมั่งคั่งได้มากขึ้นเรื่อยๆคำถามสำคัญเลยอาจจะไม่ใช่ว่าเราลงมือทำหนักแค่ไหน แต่อาจจะเป็นว่าเราคิดก่อนลงมือทำยังไงต่างหาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงสิ่งที่เรียกว่าระบบปฏิบัติการทางคิด หรือว่าสมองของผู้ประกอบการครับ ซึ่งผมไม่ได้หมายถึงแค่เจ้าของธุรกิจใหญ่โตนะครับ แต่มันคือชุดความคิดที่ใครๆ ก็ติดตั้งให้ตัวเองได้ เพื่อเปลี่ยนจากคนที่ใช้แรงหาเงิน ไปเป็นคนที่ใช้ความคิดสร้างเงิน
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะคำว่าระบบปฏิบัติการ คือมันเห็นภาพชัดจริง ๆ นะคะว่า มันไม่ใช่แค่เทคนิคหรือเคล็ดลับ แต่มันคือวิธีที่สมองประมวลผลต่อปัญหา แล้วก็โอกาสที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะ ที่ทรงพลังกว่าการมีแผนธุรกิจที่สวยหรูซะอีก เพราะถ้าเรามีวิธีคิดที่ถูกต้อง ต่อให้เริ่มจากศูนย์ ไม่มีเงินทุน หรือเจอวิกฤตเศรษฐกิจแบบไหน ก็ยังสามารถมองเห็นช่องทางสร้างเงินได้เสมอ ในขณะที่คนที่มีทุกอย่างพร้อม แต่คิดแบบเดิมๆ ก็อาจจะล้มได้ง่าย ๆ เหมือนกัน
งั้นวันนี้เรามาถอดรหัสระบบปฏิบัติการนี้กันเลยดีกว่าครับว่า สมองของคนที่ทำเงินได้อย่างสม่ำเสมอ เขาคิดเรื่องอะไร และคิดต่างจากคนส่วนใหญ่แบบไหน ในหัวข้อคิดแบบทำเงิน คู่มือสมองผู้ประกอบการ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนแรกสุดเลย ที่เหมือนเป็นทางแยกระหว่างคนที่ไปต่อได้ กับคนที่ติดอยู่กับที่ นั่นก็คือการทำงานของสมองในโหมดเติบโต หรือ growth mode เทียบกับโหมดเอาตัวรอด survival mode แต่เอาจริง ๆ นะครับสำหรับคนส่วนใหญ่ที่เจอค่าใช้จ่ายรุมเร้าทุกเดือน การคิดแบบขอให้เดือนนี้รอด หรือขอให้ไม่เจอปัญหา มันก็คือความจริงใช่ไหมครับ จะให้สลัดโหมดเอาตัวรอดทิ้งไปเลย มันจะทำได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุดเลย การคิดในโหมดเติบโตไม่ได้หมายความว่าเราต้องปฏิเสธความจริงหรือปัญหาตรงหน้านะคะ คนที่เป็นผู้ประกอบการก็เครียดเรื่องบิลเหมือนกัน แต่ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คนที่อยู่ในโหมดเอาตัวรอดแบบ100%จะใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้จบไปวันๆ แต่คนที่เริ่มติดตั้งโหมดเติบโต เขาจะจัดสรรพลังงานสมองสัก 10-20%ในแต่ละวัน มาตั้งคำถามที่ต่างออกไป เช่น โอเค วันนี้เหนื่อยมาก แต่มีอะไรที่เราทำเพิ่มสัก 15 นาทีได้ไหม ที่จะให้เราเก่งขึ้นในวันพรุ่งนี้ หรือปัญหานี้เกิดขึ้นซ้ำๆ เราจะหาทางป้องกันมันในระยะยาวได้ยังไง มันคือการเจียดพื้นที่สมองเล็กๆ มาลงทุนเพื่ออนาคต แทนที่จะจมอยู่กับปัจจุบันทั้งหมดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่การทิ้งปัจจุบัน แต่เป็นการแบ่งส่วนเล็กๆ ของความคิดมาสร้างอนาคต เหมือนกับการออมเงิน แต่เป็นการออมพลังสมองเพื่อการเติบโต ซึ่งพอเราเริ่มคิดแบบนี้ได้ ผมว่ามันก็นำไปสู่คำถามที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย จากที่เคยถามตัวเองว่า ฉันจะทำได้ไหม มันก็คงต้องเปลี่ยนไป
ถูกต้องเลยค่ะ มันเชื่อมกันโดยตรงเลย เมื่อสมองเราเริ่มมองหาการเติบโต แม้จะแค่วันละ 1%คำถามเดิมๆ อย่าง ฉันจะทำได้ไหม หรือ Can I จะถูกแทนที่ด้วยคำถามที่ทรงพลังที่สุดของผู้ประกอบการ นั่นคือเราจะทำมันให้เกิดขึ้นได้อย่างไร หรือ how can we make it happen? สองคำถามนี้ดูคล้ายกันนะคะ แต่ผลลัพธ์ต่างกันแบบฟ้ากับฝาเลยคำถามแรกทำได้ไหม มันจะสั่งให้สมองสแกนหาข้อจำกัดทันทีเลย เราไม่มีเงิน เราไม่มีเวลา เราไม่มี connection สมองจะหาเหตุผลทุกอย่างมาสนับสนุนคำว่าทำไม่ได้ แต่
พอเปลี่ยนเป็นทำยังไง สมองก็จะเปลี่ยนหน้าที่ทันที กลายเป็นเครื่องมือค้นหาความเป็นไปได้ ค้นหาวิธีการ หาทางออก หาคนมาช่วย
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนจากโหมดตัดสินหรือ judgmental เป็นโหมดแก้ปัญหา problem solving ทันที คำถามว่าทำยังไงให้มีเงินทุน อาจจะนำไปสู่การหา partner การระดมทุน หรือการเริ่มจากเวอร์ชั่นที่เล็กมาก ๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินทุนเลยก็ได้ หรือคำถามว่าทำยังไงให้มีเวลา ก็อาจนำไปสู่การตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป หรือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ใช่การยอมจำนนต่อข้อจำกัด
พอเราเริ่มถามว่าทำยังไงเพื่อตัวเองเติบโต ผมว่ามันจะนำไปสู่step ถัดไปโดยอัตโนมัติเลยนะ คือเราจะเริ่มมองเห็นว่าการแก้ปัญหาทีละอย่าง ไปวันๆมันไม่พอมันเหนื่อยเกินไป เราต้องมองภาพที่ใหญ่กว่านั้น ซึ่งก็คือแนวคิดเรื่องการคิดเป็นระบบหรือ system thinking แทนที่จะคิดเป็นรายวันหรือ daily thinking อันนี้มันต่างกันยังไงในทางปฏิบัติครับ
ต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญเลยค่ะ การคิดเป็นรายวัน เปรียบเหมือนพนักงานดับเพลิง พอมีไฟไหม้ก็วิ่งไปดับ ดับเสร็จก็พัก รอไฟไหม้ครั้งต่อไป แต่การคิดเป็นระบบเปรียบเหมือนวิศวกรป้องกันอัคคีภัย ที่จะเดินสำรวจทั้งตึกแล้วถามว่า เราจะวางระบบสปริงเกอร์และทางหนีไฟยังไง เพื่อให้ไฟไม่ลุกลาม หรือถ้าเกิดเหตุขึ้นมาทุกคนจะปลอดภัยและระบบจัดการตัวเองได้ เขาไม่ได้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่มองไปที่โครงสร้างทั้งหมดเลยค่ะ
ขอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกว่านี้ได้ไหมครับ เช่น ในการทำธุรกิจเล็กๆ หรือแม้งานประจำ
ได้เลยค่ะ สมมุติว่าเปิดร้านค้าออนไลน์แล้วต้องตอบคำถามลูกค้าซ้ำๆทุกวัน แบบร้านอยู่ไหนคะ มีเก็บเงินปลายทางไหม การคิดรายวันก็คือการเสียเวลาพิมพ์ตอบทีละคนไปเรื่อยๆ แต่การคิดเป็นระบบ คือการตั้งคำถามว่าทำยังไงให้เราไม่ต้องตอบคำถามนี้อีกเลยคำตอบอาจจะเป็นการทำรูปภาพ FAQ ปักหมุดไว้บนสุดของเพจ หรือการสร้างแชทบอทให้ตอบคำถามพื้นฐานอัตโนมัติ คือลงทุนสร้างระบบครั้งเดียว แต่มันทำงานแทนเราไปตลอด นี่แหละค่ะ คือการเอาเวลาและพลังงานกลับคืนมาเพื่อไปโฟกัสงานที่สร้างการเติบโตจริง ๆ
เห็นภาพชัดเลยครับ และพอเริ่มคิดแบบนี้ได้ การตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองมันก็คงเปลี่ยนไปด้วย คือแทนที่จะมองแค่ว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่ เราคงจะเริ่มมองเห็นต้นทุนที่มองไม่เห็นบางอย่าง ที่เรียกว่าต้นทุนโอกาส หรือ opportunity cost ด้วยใช่ไหมครับ
สุดยอดเลยค่ะ คุณเชื่อมโยงมันเข้าด้วยกันได้อย่างดีเยี่ยม ใช่เลย เมื่อเราเริ่มเห็นระบบ เราจะเริ่มเห็นเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เงินอีกต่อไป แนวคิดเรื่องต้นทุนโอกาสจึงตามมาทันที คนส่วนใหญ่เวลาจะจ่ายเงิน จะคิดถึงต้นทุนทางการเงิน หรือ monetary cost คอร์สเรียนนี้ราคาตั้ง 30,000 บาท แพงจัง แต่ผู้ประกอบการจะคิดถึงต้นทุนโอกาส เขาจะถามว่าถ้าฉันไม่เรียนคอร์สนี้ แล้วต้องใช้เวลาอีก 2 ปีในการลองผิดลองถูกเอง เวลา 2 ปีที่เสียไปนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ และโอกาสทางธุรกิจที่ฉันจะพลาดไปในช่วง 2 ปีนั้น มันมหาศาลแค่ไหน
แปลว่าบางทีการประหยัดเงิน อาจจะเป็นการจ่ายที่แพงที่สุดก็ได้ถ้ามันทำให้เราเสียโอกาสที่ใหญ่กว่าไป
ถูกต้อง100%เลยค่ะ ฉันมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งเลยค่ะ คือเคยลังเลอยู่นานว่าจะจ้างบริษัททำบัญชีดีไหม เพราะค่าบริการเดือนละหลายพันบาท ก็คิดว่าทำเองก็ได้ ประหยัดเงินดี ผ่านไป 6 เดือน พบว่าตัวเองใช้เวลาเกือบ 4 วันต่อเดือนไปกับการทำเอกสารพวกนี้ ซึ่งเป็นงานที่ไม่ถนัดและไม่มีความสุขเลย 4 วันนั้นสามารถเอาไปพบลูกค้าหรือพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ที่อาจจะสร้างรายได้หลายหมื่นหรือเป็นแสนได้ นั่นล่ะค่ะ คือต้นทุนโอกาสที่ฉันจ่ายไปกับการประหยัดเงินแค่ไม่กี่พันบาท พอคิดได้แบบนั้นก็จ้างทันทีเลยค่ะ มันคือการซื้อเวลาและพลังสมองของตัวเองกลับคืนมา
โอ้โห เรื่องนี้ทรงพลังมากครับ มันเปลี่ยนมุมมองการลงทุนไปเลย จากการซื้อของเป็นการซื้อเวลาและอนาคต ทีนี้พอเราคิดใหญ่ขึ้น มองเป็นระบบ และเข้าใจต้นทุนโอกาสแล้ว การลงมือทำแต่ละอย่างมันคงต้องรอบคอบขึ้นมาก ผู้ประกอบการเขามีวิธีคิดก่อนลงมือทำยังไงครับ เพื่อไม่ให้การตัดสินใจที่อิงกับอนาคตพวกนี้มันพลาดเป้า
พวกเขาใช้เครื่องมือในสมองที่เรียกว่า การจำลองผลลัพธ์ หรือ simulated outcome ค่ะ มันไม่ใช่แค่การคิดว่าถ้าทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แต่เป็นการสร้างหนังฉายในหัวเลย เขาจะถามคำถามต่อเนื่องเป็นฉากๆ เช่น โอเค ถ้าเราเปิดตัวสินค้าตัวนี้ในอีก 3 เดือนข้างหน้า แล้วถ้าคู่แข่งตัดราคาล่ะ เราจะทำยังไงต่อ แผน 2 คืออะไร ถ้าเราทุ่มงบการตลาดไปกับช่องทางนี้ แล้วผลตอบรับไม่ดีในเดือนแรก เราจะปรับแผนยังไง เรามีเงินสดพอจะประคองไปอีกกี่เดือน หรือแม้กระทั่ง ถ้าเรายังไม่ทำอะไรเลย อีก1 ปีข้างหน้า ภาพของธุรกิจเราจะอยู่ตรงไหน เทียบกับคู่แข่งที่วิ่งไปข้างหน้าทุกวัน
มันเหมือนกับการเล่นเกมหมากรุกเลยนะครับ ที่ต้องคิดล่วงหน้าไปหลายตา ไม่ใช่คิดแค่ตาต่อตา
ใช่เลยค่ะ มันคือการซ้อมรบในหัวเพื่อลดความเสี่ยงและเตรียมแผนสำรองไว้ล่วงหน้า ทำให้เมื่อเจอปัญหาจริงจะไม่ตื่นตระหนก เพราะเหมือนเคยเจอสถานการณ์นี้ในหัวมาแล้ว นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่ทำไปแก้ไป กับคนที่คิดเผื่อไปหลายก้าวแล้วค่อยลงมือทำซึ่งทำให้คนกลุ่มหลังโตได้เร็วกว่าและมั่นคงกว่ามาก
แต่การคิดเยอะๆ แบบนี้มันก็อาจจะทำให้เราเห็นจุดอ่อนของตัวเองเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราก็มักจะถูกสอนมาว่าให้พัฒนาจุดอ่อนของตัวเอง แต่แนวคิดของผู้ประกอบการกลับสวนทาง คือให้เน้นจุดแข็ง ไม่ใช่ซ่อมจุดอ่อน ผมว่าตรงนี้หลายคนน่าจะสับสนนะ อย่างเช่น ถ้าผมเป็นนักสร้างสรรค์ที่เก่งเรื่องไอเดีย แต่ห่วยเรื่องการเงินมาก ผมจะปล่อยปละละเลยมันไปเลยได้เหรอครับ มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ และคำตอบก็คือ ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย แต่เป็นการบริหารจัดการจุดอ่อนอย่างชาญฉลาดค่ะ คือเราต้องมีความรู้พื้นฐานทางการเงินพอที่จะอ่านงบการเงินออก คุยกับนักบัญชีรู้เรื่อง และไม่โดนใครหลอก อันนี้คือเกณฑ์ขั้นต่ำที่ต้องมีหรือ baseline competency แต่เราไม่จำเป็นต้องพยายามพัฒนาตัวเองจากคนที่เกลียดตัวเลข ให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน เพราะมันใช้เวลาและพลังงานมหาศาล และผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะแค่พอใช้ได้
และพลังงานที่ว่าควรเอาไปทำอะไรแทนครับ
เอาไปทุ่มกับสิ่งที่เราเป็นเลิศอยู่แล้วค่ะ เอาไปพัฒนาจุดแข็งของเราจากระดับ 8 เต็ม 10 ให้กลายเป็น 11 เต็ม 10 ไปเลย ให้เก่งจนหาคนเทียบได้ยาก ส่วนงานด้านการเงินที่ตอนนี้เราอาจจะทำได้แค่ 2 เต็ม 10 ก็จงหาคนที่เป็น 9 เต็ม 10 ในเรื่องนั้นมาทำแทน มันคือสมการง่าย ๆ เลยค่ะ ความสำเร็จและความเร็วในการเติบโตมาจากการขยายผลจากจุดแข็ง ไม่ใช่การเสียเวลาอุดรูรั่วของจุดอ่อนไปเรื่อยๆ
เข้าใจแล้วครับ คือรู้จุดอ่อนเพื่อหาคนมาช่วย ไม่ใช่เพื่อมาซ่อมเองทั้งหมด เพราะเวลาของเรามีจำกัด ต้องใช้ไปกับสิ่งที่สร้างผลกระทบได้สูงสุด ทีนี้พอเรามีทีม มีระบบ และโฟกัสที่จุดแข็งของตัวเองแล้วคำถามคลาสสิกต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำอะไรขายดี คนส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากตัวเองก่อนเลย ฉันเก่งอะไร ฉันชอบอะไร ซึ่งดูเหมือนจะสมเหตุสมผล แต่ก็เห็นหลายคนเจ๊งเพราะความคิดนี้
เพราะมันคือกับดักความคิดที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ที่เรียกว่าการคิดแบบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือ self centric หลักการพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์คือ เงินวิ่งตามการแก้ปัญหา หรือเงินวิ่งตามการสร้างคุณค่าค่ะ มันไม่ได้วิ่งตามความชอบส่วนตัวของเรา ผู้ประกอบการตัวจริงจะคิดกลับด้านเสมอ เขาจะเริ่มจากตลาดก่อน หรือ market centric เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสังเกตและฟัง ตอนนี้คนกำลังบ่นเรื่องอะไร มีปัญหาอะไรที่คนยอมจ่ายเงินเพื่อให้มันหายไปจากชีวิต มีอะไรที่ยังทำได้ไม่ดีพอ แล้วเราสามารถเข้าไปทำให้มันดีขึ้น 10 เท่าได้
เหมือนกับว่าเขาจะหาช่องว่างในตลาดให้เจอก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาดูว่าจุดแข็งที่ตัวเองมีสามารถเอาไปเติมเต็มช่องว่างนั้นได้อย่างไร
ถูกต้องที่สุดค่ะ เขาจะเอาความต้องการของตลาดเป็นตัวตั้ง แล้วเอาความสามารถของตัวเองเข้าไปตอบโจทย์ ไม่ใช่เอาความสามารถตัวเองเป็นตัวตั้ง แล้วไปภาวนาให้ตลาดต้องการสิ่งนั้น นี่คือเหตุผลที่พวกเขาสามารถสร้างธุรกิจได้ แม้ในยามเศรษฐกิจฝืดเคือง เพราะในวิกฤตย่อมเต็มไปด้วยปัญหา และทุกปัญหาก็คือน่านน้ำของโอกาสสำหรับคนที่มองเห็นมัน
สุดยอดเลยครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็ได้ครบทั้งกลยุทธ์และวิธีคิดแล้ว แต่ปัญหาใหญ่สุดท้ายที่หลายคนเจอคือ ความกลัว กลัวว่าจะไม่สมบูรณ์แบบ กลัวว่าจะพลาด แล้วก็ลงเอยด้วยการคิดวนไปวนมา ไม่ได้เริ่มทำสักที แนวคิดสุดท้ายจะมาทลายกำแพงนี้ได้อย่างไรครับ
ด้วยกระบวนการ 3 ขั้นตอนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ นั่นคือ ลงมือก่อน วิเคราะห์ระหว่างทาง แล้วค่อยปรับปรุง หรือ act analyze adapt คนส่วนใหญ่เชื่อในโมเดล เตรียมตัว เล็ง แล้วค่อยยิง ready aim fire ซึ่งทำให้ขั้นตอนการเล็งหรือการวางแผนมันนานเกินไปเป็นปีๆ จนตลาดเปลี่ยนไปแล้ว ผู้ประกอบการจะใช้โมเดลที่กลับกันเล็กน้อย คือยิงก่อนแล้วค่อยเล็งค่ะ
เดี๋ยวเดียวนะครับ ยิงก่อนแล้วค่อยเล็ง มันจะไม่มั่วหรอครับ
<laughs> มันคือการยิงกระสุนนัดเล็กๆ ที่มีความเสี่ยงต่ำออกไปก่อนค่ะ เพื่อดูทิศทางลมและเก็บข้อมูลจริง ไม่ใช่การยิงปืนใหญ่ตุ้มเดียว เฟสแรกคือ Act ลงมือก่อน สร้างสินค้าตัวต้นแบบหรือเวอร์ชั่นที่ง่ายที่สุดออกไปให้เร็วที่สุด เพื่อเก็บข้อมูลจากตลาดจริง ไม่ใช่การนั่งเทียนเดาอยู่ในห้องประชุม เฟส 2 คือ Analyze เมื่อได้ข้อมูลตอบกลับจากลูกค้ากลุ่มแรกมาแล้ว ก็เอามาวิเคราะห์ว่าอะไร work อะไรไม่ work และเฟส 3 คือ Adapt ปรับแก้สินค้าหรือแผนการตลาดตามข้อมูลที่ได้ แล้วก็วนลูปนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แก่นของมันคือการลงมือทำคือการเก็บข้อมูลที่ดีที่สุดนั่นเอง เพราะมันคือข้อมูลจริง ไม่ใช่สมมุติฐาน คนที่เริ่มก่อนก็เลยมีข้อมูลมากกว่า และมีโอกาสปรับตัวได้เร็วกว่า
แม่นยำที่สุดค่ะ ในโลกธุรกิจปัจจุบันความสมบูรณ์แบบคือศัตรูของความเร็ว และความเร็วคือความได้เปรียบที่สำคัญที่สุด คนที่เริ่มก่อนแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ได้เรียนรู้จากตลาดจริง ย่อมมีโอกาสชนะสูงกว่าคนที่รอให้ทุกอย่าง perfect แต่ก้าวช้ากว่าคนอื่นเสมอ
ทั้งหมดนี้คือ 8 ระบบความคิดที่เปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นผู้สร้างเงินได้อย่างน่าทึ่งนะครับ ผมขอสรุปรวบยอดการเดินทางทางความคิดของเราในวันนี้อีกครั้ง มันคือการย้ายตัวเองจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเสมอ เริ่มจากการเปลี่ยนจากโหมดรอดไปสู่โหมดโต เปลี่ยนคำถามจากได้ไหม เป็นทำยังไง เปลี่ยนจากการคิดรายวัน เป็นการคิดเชิงระบบ เปลี่ยนจากการมองต้นทุนเงิน เป็นการมองต้นทุนโอกาส แล้วก็เปลี่ยนจากการทำไปวันๆ เป็นการจำลองผลลัพธ์ล่วงหน้า เปลี่ยนจากการเสียเวลาซ่อมจุดอ่อน เป็นการเล่นกับจุดแข็งให้สุด เปลี่ยนจากการฟังแค่ใจตัวเอง เป็นการฟังเสียงตลาด และสุดท้าย เปลี่ยนจากการรอให้พร้อม เป็นการเริ่มก่อนแล้วปรับทีหลัง
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ถ้าใครก็ตามสามารถค่อยๆ ปรับจูนวิธีคิดของตัวเองตามแนวทางเหล่านี้ได้ ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน จากสถานะคนหาเงินที่ต้องวิ่งตามเงินตลอดเวลา จะค่อยๆ ขยับไปเป็นคนสร้างเงิน ที่สามารถสร้างคุณค่าจากความว่างเปล่าได้ และเป้าหมายสูงสุดคือการเป็นคนสร้างระบบที่หาเงินแทนตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว ความเป็นผู้ประกอบการไม่ใช่ตำแหน่งงาน หรือชื่อบริษัท แต่มันคือสมองที่มองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต และรู้วิธีเปลี่ยนโอกาสนั้นให้กลายเป็นความมั่งคั่ง นี่แหละค่ะ คือแก่นแท้ของการคิดแบบทำเงิน
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลย เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไป